โอ้โห มาแล้วครับนะ
เขาเขาไม่เอาชื่อแล้วเนี่ยเขาเอารหัสเลย
สวนพี่วินิต พามาเยี่ยมชมกันหน่อย
พักแล้วแต่จะตั้งกันเนี่ย
ห่างเหินกันไปนานนะเจ้าของไม่แวะมาเยี่ยมเยียนเลย <laughs> กลัวต้นไม้เหงาหงอยนะ ก็ พอผ่านหน้าฝนไปก็ เนี่ยแหละทิ้งใบพอทิ้งใบแล้วก็ดอกมาเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ยามเย็นๆนะ วันลอยกระทงพอดีฮะนะเรา แวะมาเยี่ยมเยียนสวนพี่วินิจหน่อย เจ้าของบอกห่างหายไปนานเลยเพราะว่า ติดหน้าฝนนะหน้าฝนไม่อยากที่จะมาวุ่นวาย เพราะว่ามันเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็โอ้โหมันเละเทะนะ ก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปนะปล่อยให้เขารับน้ำฝนไปบ้างหรือว่าแล้งไปบ้างนะ ตอนนี้ก็ เริ่มจะมาฟื้นฟูแล้วนะแต่ว่า เขากลัวตายฮะเนี่ย <laughs> กลัวตายเลยต้องรีบออกดอกโอ้สวยจริงฮะเนี่ยนะเจ้าของเนี่ยเพิ่งเนี่ยเพิ่งมารดน้ำนี่แหละ <laughs> วันสองวันนี่เอง แต่เนี่ยดูฮะ มันสวยมากๆเลยดกภูมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวน้าเล็กจะพาดูว่าในสวนมี อ่าออกดอกกันแบบไหนกันบ้างนะ อ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวน้าเล็กพาชมกัน มีหลายๆคนก็บ่นคิดถึงนะว่า ทำไมช่วงนี้ไม่เห็นถ่ายชวนชมให้ดูเลยนะ เพราะว่าที่ไม่ถ่ายเพราะมัน เป็นหน้าฝนมันก็มีออกดอกบ้างแบบนิดๆหน่อยๆนะไม่ไม่เยอะ นะแต่พอสิ้นฝนแล้วพวกนี้ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วมันก็จะเริ่มออกดอกกันแล้วนะเริ่มทิ้งใบเริ่มออกดอก นะ ช่วงหน้าฝนเขาก็จะปล่อยให้มัน สะสมใบสะสมลำต้นทำเลี้ยงลำต้นให้ใหญ่ให้โตนะรากให้สมบูรณ์นะ พอผ่านเข้ามา หน้าหนาวนะก็ เริ่มจะทิ้งใบพอทิ้งใบก็เริ่มออกดอกกันนะ หลากหลายสายพันธุ์นะมีเยอะแยะนะทั้งอาราบิคัมทั้งไอ โซโคทานัมนะเยอะแยะนะ แล้วก็ผสมผสานกันหลากหลายสายพันธุ์นะ นี่ฮะตระกูลสี่สายก็เริ่มทยอยออกดอกกันนะ คือยังยังไม่ได้ว่าพลูกันเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เริ่มสวยกันแล้วเนี่ย นี่ สีสายบางปะอินนะนี่สีสายบางปะอินก็ดอก เริ่มทยอยสวยกัน ดอก ชมพูอ่อนๆนะก็เป็นเพชรบ้านนา ดูรากเขา <laughs> รากสวย นะฮะ เนี่ย หลากหลายสายพันธุ์นะตระกูลโซโคทานัม เนี่ยเป็นพุ่มเป็นพวงสวยงามนะ นี่ ดอกสวยๆเนี่ย ไม่แน่ใจว่าชฎาเพชรหรือเปล่านะสวยงามฮะเนี่ย ดอกเข้มมากๆ นี่ ก็เริ่มทยอยออกดอกนะไม่ไม่ได้ว่าไม่ได้พลูอะไรกันนักหนานะแต่ว่าสวยงามฮะสวยงามนี่ทรงแท่งเห็นไหมฮะทรงแท่งก็ เนี่ยทิ้งใบกันหมดแล้วเตรียมออกดอก เนี่ย ดูฮะตัวนี้โอ้โหทรงแท่งแท่งสวยเลยฮะเนี่ย เหมือนต้นไม้เลยนะเหมือนแบบ มองแบบต้นไม้ใหญ่ๆนะ สวยงาม นี่แหละเริ่มเข้าสู่หน้าฝนก็จะได้เห็นโอ้ยหน้าหนาวก็จะได้เห็นบรรยากาศของดอก ชวนชมละ ดกบ้างบางบ้างก็แล้วแต่นะ แต่เดี๋ยวพอดกพลูจริงๆนะเล็กก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะ วันนี้ก็มาแบบ เยี่ยมชมครั้งแรกก่อนนี่ฮะพลูสุดๆและต้นนี้ดกสุดๆก็ เนี่ยดูสีสันเขาแบบผูกเข้มมากๆเลย ไม่แน่ใจว่าเป็น ชฎาเพชรหรือเปล่าลูกผสมน่าจะเป็นลูกผสม เนี่ย สวยจริงๆนะก็ พามาชมให้หายคิดถึงกันก่อนนะก็ เดี๋ยว ต่อไปนะเล็กก็จะพาชมเรื่อยๆนะ ว่าเจ้าของเริ่มมาดูแลแล้วนะหลังจาก ผ่านหน้าฝนไปนะเจ้าของหายไป นะวันนี้ก็มาสวยมางามกันแล้ว อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะนาเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนาเล็กกิตนายชาแนลสวัสดีครับ